อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามของเจ้าของกิจการนะครับ เข้ามาถามผมว่า เขาเนี่ยมีลูกจ้างเป็นคนต่างด้าว แล้วอยากจะทราบว่าตามกฎหมายแล้วบังคับให้นายจ้างจะต้องทำประกันสังคมให้กับลูกจ้าง ซึ่งเป็นคนต่างด้าวหรือไม่นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาถามคุณเจี๊ยบนะครับว่ากรณีที่เรามีลูกจ้างเป็นคนต่างด้าวเนี่ยเราจะต้องทำประกันสังคมให้กับเขาหรือไม่ฮะ
ต้องทำนะคะ
ต้องทำแล้วคุณสมบัติของลูกจ้างที่เราจะต้องทำ
ใช่ค่ะ
นั้นมันมีคุณสมบัติอะไรบ้างฮะ
ก็จะต้องเข้าเมืองมาโดยถูกกฎหมายนะคะต้องผ่านการพิสูจน์สัญชาติมีหนังสือเดินทางมีใบอนุญาตทำงานซึ่งเหล่านี้เรียกว่า
อ่า
ได้เข้าเมืองมาโดยถูกกฎหมายแล้วนะคะหรือบุคคลที่เข้ามาโดยไม่ถูกกฎหมายและภายหลังได้ทำให้ถูกกฎหมายเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็สามารถขึ้นทะเบียนกับประกันสังคมได้เช่นกัน
อ่า อ๋อโอเคฮะแล้วผมอยากจะทราบว่าแล้วโรงพยาบาลที่คนต่างด้าวนั้นจะเลือกใช้เนี่ยมันจะ เลือกใช้ได้ทุกๆโรงพยาบาลเหมือนกับคนไทยไหมฮะหรือมีการจำแนกว่าอันนี้คนไทยอันนี้ชาว ต่างประเทศที่เป็นคนต่างด้าวแตกต่างกันหรือไม่อะไรเงี้ย
ไม่แตกต่างกันค่ะก็สามารถใช้ได้ร่วมกันเลยนะคะก็คือสามารถใช้กับโรงพยาบาลที่ติดต่อกับประกันสังคมได้เหมือนกับคนไทยทั่วไปเลย
ก็เลือกตามที่เขาต้องการว่าอยู่ใกล้บ้านสะดวก
ใช่ค่ะ
คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะถามก็คือว่า แล้วสิทธิประโยชน์ ที่คนต่างด้าวจะได้รับจากการทำประกันสังคมนั้นเขาได้อะไรบ้างฮะ
ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์7กรณีนะคะก็ได้แก่ประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยเสียชีวิตทุพพลภาพ
อืม
ชราภาพนะคะว่างงาน สงเคราะห์บุตรคลอดบุตรพวกนี้ก็ใช้ได้สิทธิประโยชน์7กรณีเหมือนกันกับคนไทย
อืม
ค่ะ
โอเคก็ถือว่าดีนะฮะทำประกันสังคมแล้วเขาก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไป
ค่ะ
แล้วมันมีข้อยกเว้นไหมครับว่าเขาเป็นคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยบางอาชีพเนี่ยแม้จะเข้ามาก็ไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับเขามันมีข้อยกเว้นไหมฮะสำหรับบางอาชีพ
มี มีค่ะมีข้อยกเว้นนะคะสำหรับบางอาชีพก็จะได้แก่ลูกจ้างที่เข้ามาทำงานให้กับนายจ้างที่ประกอบธุรกิจดังต่อไปนี้นะคะก็คือธุรกิจ ป่าไม้เลี้ยงสัตว์นะคะ
ประมง
ประมงนะคะประมงนะคะที่ทำงานเป็นครั้งคราวเป็นการจรเป็นฤดูกาลที่ไม่ได้ทำงานตลอดทั้งปีนะคะพวกนี้ก็จะยกเว้น
อืม อืม
นะคะรวมไปถึงกิจการ ที่เป็นร้านค้าหาบเร่แผงลอย นะคะพวกนี้ก็ได้รับยกเว้นเหมือนกัน
คือถ้าเกิดมีลูกจ้างที่เราทำธุรกิจหาบเร่แผงลอยเนี่ยเราไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับเขา
ใช่ค่ะ
ได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำและผมอยากจะถามว่าในกรณีที่นายจ้างเนี่ยเขาจ้างคนต่างด้าวมาทำความสะอาดบ้านมาเป็นแม่บ้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราจะต้องทำประกันสังคมให้กับลูกจ้างกลุ่มนี้ไหมฮะ
ก็ถ้ามาเป็นลูกจ้างให้กับนายจ้างที่ไม่ได้ประกอบธุรกิจนะคะมาเป็นแม่บ้านให้กับเขาเนี่ยก็ไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับเขานะคะ
เดี๋ยวผมขอถามนิดนึงคำว่าไม่ประกอบธุรกิจนั้นเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างหน่อยนะฮะสมมุติว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานผมมีโรงงานมีลูกน้องเป็นร้อยเป็นพันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วผมก็ อยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จ้างคนต่างด้าวเนี่ยมาเป็น ลูกจ้างผมในการทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวให้ผมกินเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยหมายถึงว่าผม ไม่ได้ประกอบธุรกิจไหมเพราะผมก็ประกอบธุรกิจนะ
อ๋ออันนี้ก็คือหมายถึงว่าไม่ประกอบธุรกิจในส่วนนี้หมายถึงมาทำที่บ้านไม่ได้ไปทำที่โรงงานหรือบริษัท นะคะ
คือทำเป็นการส่วนตัว
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดทำเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็ถือว่ายกเว้นไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับคนต่างด้าวกลุ่มนั้น
ยกเว้น ใช่ค่ะ
โอเคฮะ ก็โอเคนะผมก็เข้าใจดังนั้นก็สรุปได้ว่านะฮะคุณต้องกลับไปดูว่าคุณเนี่ยทำธุรกิจประเภทอะไรคุณจ้างคนต่างด้าวมามันต้องเข้าตามเกณฑ์ด้วยว่าทำธุรกิจอะไรใช่ไหมฮะถ้าเกิดไปเข้าธุรกิจที่ได้รับการยกเว้นมาเป็นจรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับเขานะฮะนี่ก็คือคำตอบนะครับสรุป
ใช่ค่ะ
ลูกจ้างเป็นคนต่างด้าวต้องทำประกันสังคมให้กับเขาถ้าเกิดเขาเข้ามาทำงานโดยถูกกฎหมายแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันมี ธุรกิจที่ยกเว้นหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดมันอยู่ในธุรกิจที่ยกเว้นก็ไม่ต้องทำประกันสังคมให้กับเขานะครับ
ค่ะ